โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท,ท่านกันเลยนะครับวันนี้เราก็อยู่เกมไมโครับแล้วนะอยู่ไมโครฟ์เอาชีวิตรอดเนี่ยหลังจากผมได้ย้ายของมาเป็นจํานวนหนึ่งแล้วอยังย้ายมาไม่หมดด้วยเนะี่ยพาร์ทที่แล้วก็ต้องซอร,รี่ด้วยผมว่าพาร์ทที่แล้วมันมันไม่หนุกนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือมันมันยังไงเดียมันสร้างแต่บ้านไงเดี๋ยวเราจะไปทําเออมีเด็กบอกว่าพี่เว็บครับตอนไหนพี่จะไปสร้างหมู่บ้านเพิ่มเติมอีกก็เดี๋ยวขอเอ,อ หาอุปกรณ์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพาร์ทนี้เรามาหาอุปกรณ์กันซึ่งเราจะใช้ใต้บ้านหลังนี้เป็นห้องใต้ดินหาหินนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องการหินประมาณเยอะๆเลยอะ่ะต้องการหินเยอะๆด้วยนะครับเพื่อจะได้สร้างบ้านแบบเนี้ยอืผมจะสร้างบ้านแบบใหญ่ๆทีละหลังทีละหลังไปให้เต็มหมู่บ้านตรงนู้นเลยเฮ้ย <Hey, S 2> อาจจะเฟี้ยวก็ได้นะเว้ยเอาเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาของเก็บกันเออเราต้องการอะไรอ่ะโอ้ยที่นอนที่นอนกับท็อตท็อตท็อตทอต็อ กับที่นอนลืมลืมลืมไปเลยทอตกับที่นอนเหละ <c oughs> เออนะครับก็ฝากถึงน้องๆด้วยนะครับว่าพี่มีช anel อีกช anel หนึ่งนะครับเป็นช anel ที่อืมน่าจะไม c r a f t เหมือนกันแหละเนาะแต่ว่าอาจจะมีคําหยาบมาแทรกนิดนึงอืมให้แยกพี่อยากมีสองช่องอะ่ะอืมเอาเป็นช่องช่องสำรอง <c oughs> ช่องสำรอง <c oughs> โอ้โอีกช่องหนึ่งนี่ก็ส่วนมากจะเล่นแบบพวก ฮอนอะไรประมาณนี้อีกช่องหนึ่งก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับก็ช่วยกันเป็นกด u b s c r i b e หน่อยละกันแต่ยังไม่มีคลิปนะอืยังไม่มีคลิปออกมานะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำเลยก็ขอคิดก่อนว่าจะเล่นเป็นแนวไหนอาจจะมีคำหยาบด้วยอะ่ะช่องนั้นอาจจะเล่นส่วนมากอาจจะเล่นฮอนเอออตาสตาร์อะไรเงี้ยออ,อะไรประมาณนี้ดับเบิลเนสอยู่ดอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ส่วนมากช่องนั้นผมจะเล่นเฉพาะ อันที่เราจะากเล่นอ่ะเอออยากเล่นอะไรก็เล่นไปช่องนั้นอ่ะปะเดี๋ยวเราเอาที่นอนไปนอนชั้นบนกันัลโหลโอเคเราจะนอนตรงตรงนี้ก็ได้มุมนี้จึ๊บนอนก่อนโอ้บ้านเราดีโล่งเนาะวงเวงด้วยงูวงเวงบ้านตัวเองอ,อันนี้ปักท็อตไปเลยมันจะได้สว่างนะครับจึ๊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 บอ้าวจึ๊บผิดด้วยปึ๊บอันนี้ก็ติดไปอันนี้ก็ติดฝั่งนี้ด้วยจึ๊บโอเคเรียบร้อย ตรงนี้นี่น่าจะติดตรงนี้ครับตรงมุมมุมบ้านอา้าวอีบ้านติดผิดปุ๊บโอเคเรียบร้อยอันนี้นี่ก็น่าจะติดตรงตรงนี้ละกันโอเคอันนี้ก็ติดไปท็อตให้บ้านมันสว่างก็พอละไม่ต้องอ,อะไรมากอย่างนี้โอเคก็จะประมาณนี้นะครับบ้านเราโอ้โหเจี๊ยบเมวอะ่ะเออชอบบ้านหลังนี้มากผมมันสวยดีโอเคเดี๋ยวเราจะทําทางลงไปข้างล่างนะครับห้องใต้ดิน ซึ่งเราต้องการงบประมาณก็คือไม้นั่นเองแต่ว่าเราไม่มีไม้เลยเดี๋ยวเราต้องไปหาไม้ก่อนไม้เราอยู่ในนี้หรือเปล่าใช่ด้วยครับไม้เราอยู่ในนี้แล้วก็ต้องการแท่งไม้จํานวนหนึ่งแล้วก็ต้องการค้าฟบ,บันไดจํานวนหนึ่งมันมีหลายจํานวนจังวะโอเคได้มา24อันเราสามารถลงไปในไม่ดิเราต้องลงไปลึกๆด้วยครับไปเราจะเริ่มทําห้องใต้ดินกัน เออผมต้องการเออห้องใต้ดินนี่คือไม่ได้จะขุดไปทําห้องนะคือจะขุดเพื่อเพื่อออนนี่นะครับไปเพื่ออะไรวะไปหาหินน่ะจะได้แบบทําเหมือนสถานีรถไฟใต้ดินไปด้วยแล้วก็หาหินไปด้วยในตัวเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมต้องการหินไปสร้างบ้านที่ใหม่ <c oughs> คือตรงนู้นหมู่บ้านเอ็มซีเมืองมันจะได้เสร็จ,ส,รจสักทีนะครับเมืองมันจะได้เสร็จ,เ,รจเดี๋ยวขอหาพาร์ทนี้ขอหาอุปกรณ์ก่อน,อนแล้วกันปุ๊บโอเค น้ำนี่ข้างล่างน่าจะเยอะเนาะเอ ZA! อ,อน้ำน่าจะเยอะ 1970. ข้างล่าง <c oughs> เด้อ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 เออทำไมมันพบโผล่หลังบ้านวะเดี๋ยวปิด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 ,ปดเอาใหม่เอใหม่ใหม่ไปทางไหนดีอะเฮ้ยเดี๋ย <parce> ว <c oughs> เ,เอานี่มา <c oughs> <c oughs> ปิดกับที่เดิมเด้อเด้อเด้อเอ่อโอเคกูต่อไปทางไหนวะเนี่ยเด้อเด้อเด้อเอ่อตรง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 นี้ปะอืมตรงนี้ได้ไหมตรงนี้อะตรงนี้ก็ได้อะอะลงลงไปทางนี้อลงไปทางนี้เฮ้ยใช่เหรอวะ มันใช่ลมแหละอ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลงตรงนี้ไปสักไอ้นี่แล้วกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็อ่ขอคุณด้านข้างออกแล้วกันเอาเป็นหินใส่จะได้สวยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นดินด้วยดินไอ้ตรงนเนี้ยเนี่ยเห็นด้วยอ่ะอันนี้ปิดไปเลยโอ้โหเต็มเต็มหน้าเออแล้วก็พิกแอคเราอยากได้พลิกแอคละมุลสัมผัสรอบหนึ่งอ่ะ อยากได้พี่แอนุ่มนวลอีกรอบหนึ่งอ่ะจะเสียดายมากอ่ะลุงนี้ไม่น่าไปทําเลยว่ะอโอเคไม่เป็นไรเราได้ตัดสินใจไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องเออทาใจทําใจกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะอันนี้ขุดลงไปข้างล่างเรื่อยๆเลย <c oughs> คือตอนนี้คอมมันก็ปกติแล้วเนาะเนออาจจะลงคลิปไม่ช้าหน่อยนะครับก็แต่ก็จะเล่งเล่งเล่ง,เล,งเล่งลงอ่ะอจะเล่งลงให้อยู่ไม่ต้องห่วงนะจ้าสําหรับใครที่ติดตามอยู่ เออมันทําไมมันเละเยอะจังวะเนี่ยถ่านโอเคถ่านเยอะก็ยิ่งดีอ่ะต้องการเออเราต้องการถ่านเป็นจานวนมากเลยนะฮะ <c oughs> เพราะว่าถ่านเนี่ยเออเป็นสิ่งจําเป็นนะทุกอย่างเราต้องการมันเพื่อนําไปทําอะไรก็แล้วแต่หลายอย่างอืมโอเคเราจะทํามาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็มาโผล่ตรงไหนวะโอ้โห ปิดเลยโอเคเราจะลงไปตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้โอเคครับเราจะเริ่มขุดลงไปซึ่งขุดลงไปตรงนี้ก็น่าจะไปเจอเหมืองตรงตรงที่เราเห็นเมื่อกี้ปะ่ะน่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะไปเจอเหมืองกับตรงที่เราเจอเมื่อกี้นี่ไงว่าละมันต้องทะลุหากันเอองั้นผมเราขอปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะผมไม่อยากให้เจอมันอะเออ,อากขุดลงไปข้างล่างเลยมืดจังวะมันมืดเลย โอเคค่อยๆขุดลงไปนะครับตอนนี้เราจะขุดลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงด้านบนไม่ใช่ดิจนกว่าจ,จ,จะถึงด้านล่างเราจะขุดลงไปประมาณเออสิบสามสิบสามบล็อกนั่นเองให้มันเหลือประมาณ y สิบสามนะครับเพราะว่ามันจะได้เจอเพชรด้วยเออจะได้ทำ,ท,ำทางเอรถไฟไปด้วยแล้วก็เจอเพชรไปในตัวนะครับโอเคตอนนี้เรามาถึงแล้ว ข้างบนค่อนข้างจะมืดแล้วก็จะทําการต่อบันไดขึ้นไปเพื่อเป็นทางลงมาที่สถานีรถไฟใต้ดินนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง่งขอวางดิเฮ้ยอ้าทำไมมึงไม่ติดแ่ะเฮ้ยตกใจตกใจทําไมมันไม่วางให้โอเคเดี๋ยวเราจะมาทุบตรงนี้ก่อนผมเกลียดกรวดมากเลยเอ่ะเออมันน่าราคาญจังวะม,มีเยอะด้วยทีนี้อ่ะอุดไว้ไม่ต้องการให้เห็นนะ เกียดมากกรดไอ้เจ้ากวดค่าขอขุดเจ้าทิ้งไปเลยแล้วกันโอเคแล้วก็มาบันไดต่อขึ้นไปต่อตรงนี้ต้องปักท็อตไหมปักดิเดี๋ยวมันมืดเดีย๋ยวมันมองไม่เห็นเออตอนนี้เราติดปัญหาแล้วเออบันไดเราไม่พอแล้วเราก็ชิปหายแล้วเราทำไงดี เราต้องขุดขึ้นเออเราต้องต่อขึ้นไปใช่ไหมโอเคเราต้องการไม้เพิ่มแต่ตอนนี้เราไม่มีไม้เลยเอ่อเราต้องไปหาไม้ที่ไหนในหีบเราก็ไม่มีด้วยชิบหายแล้วครับอยู่ไหนวะไม้ไปไหนหมดแ้วเน่ะไม้แหละไม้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 ตรงนู้นมีไหมตรงนู้นไม่น่าจะมีไม้นะไม้ทําไมมันขาดแคลนจังวะดูผมเอาไปไว้ตรงไหนหมดวะตรงนี้ปะหีบตรงนี้ปะ ดู npc สองตัวนี้ดิเอ้ามีเป็นสามลแล้วเหรอโอ้มีเพื่อนใหม่ด้วยตรงนี้ยังยังยังเพิ่งทำนะครับเราจะเราจะกลับมาทำทีหลังขอไปทำสถาน,นีรถไฟก่อนอเดี๋ยวเราจะกลับมาทำทีหลังแล้วกันเออมันไม้มันหมดหละเราต้องไปตัดไม้เพิ่มไหมเนะี่ยแล้วก็แยกกล่องเออแยกกล่องเป็นกล่องใส่ไม้อย่างเดียวเลยอะไม้หมดจริงๆด้วยครับอะเอามาหน่อยแล้วกันปุ๊บแล้วก็ เประมาณเท่านี้ก็น่าจะได้เนาะเนาะไปไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะทําสถานีรถไฟใต้บ้านนะแล้วเราก็จะไปสร้างเป็นเมืองหลายๆเมืองเลยทีเดียวเชียวสิ่งที่เราต้องการแล้วก็จะสร้างไอ้เครื่องปั๊มเหล็กนะครับไว้จำไว้หลายๆที่เลยแล้วก็จะขยายหมู่บ้านอินีซีให้มันใหญ่เป็นหลายๆเท่าอืมแล้วก็เราก็จะมีชีวิตแบบดีๆเข้าใจไหมชีวิตดีดีค่อยค่อยขุดลงไปก่อนตรงนี้จะพอไหมเนี่ย12อันเนี่ย โอ้โห oh, ไม่น่าจะพอสูงไปละพอไหมไม่น่าจะพอครับประมาณสี่ทำไมมึงวางไม่ติดเลยวะปึ๊บปึ๊ป๊โอเคมันถึงตรงนี้แหละโอเคถึงตรงนี้ก็ถึงตรงนี้วะเดี๋ยวเขาคัพใหม่กันลันลันลาลันลาลาลาโอเคตรงนี้ต้องคัพเพิ่มนะครับเพราะมันไม่พอนี่มันไม่พอนี่ต้องคัพเพิ่มนี่โอ้โหคัพมาเยอะเกินไปแล้วนี่ โดดลงไปเลยครับขี้เกียรงลงบันไดขี้เกียรลงบันไดเอ่อโอเคเรียบร้อยอันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับไปอีกอย่างแล้วก็ต้องการถังน้ํากับน้ําด้วยมีไหมเราได้อามาไหมพอจะมีไหมน่ยถังน้ํากับน้ําไม่น่าจะมีนะอ้นนี้ไงถังน้ําแต่ยังไม่มีน้ำเราก็ต้องออกไปหาน้ำนั่นเองน้ำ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 เอาน้ำไปไหนหมด เฮ้ยน้ำเอ้าเฮ้ยอ๋อม้าอ๋อม้าโอ้โหเจอมาแล้วอึว่านึกว่ามาหายไปไหนปะลูกเดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปพาพ่อไปโอ้หน้ำมึงอยู่ข้างๆเลยอะขอบใจมากนะที่พาพ่อมาตักน้ำเนี่ยพ่อแบบซาบซึ้งในตัวลูกมากเลยพาพ่อมาตักน้ำเดี๋ยวขอบวางท็อตก่อนโอเคปิดประตูเข้าไปทําต่อเร็วโอ้โหเจ็บ เออแล้วเราจะไปวางน้ําตรงบล็อกนี้ตรงบล็อกตรงนั้นอะ่ะเออขออีกฝั่งหนึ่งอ่ะนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบลงอย่างเร็วไงเออมันจะได้ลงแบบฟึดทีเดียวตายอย่างเงี้ย <laughs> โอเคอันนี้ก็ขุดไปเลยนะครับปพ๊บใส่น้าโอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องการขยายพื้นที่นะครับเพื่อเป็นแบบที่ยืนรอรถไฟอะไรอย่างงี้อืมแบบที่ยืนรอรถไฟเออแล้วเราก็จะทําแบบ สถานีรถไฟข้างล่างนี้เนะียครับโอ้โหจะเฟี้ยวฟ้าไปไหนเออเดี๋ยวเราจะมาลองสร้างๆดูซึ่งผมจะขยายเมืองไปเรื่อยๆนะเริ่มเริ่มจากบ้านผมอ่าก็คือสถานีรถไฟก็จะไปโผล่อีกสถานีรถไฟหนึ่งแล้วก็จะข้างบนก็จะมีเมืองผมก็จะสร้างเมืองไว้อะไรอย่างนี้โอเคอืมก็น่าจะเฟี้ยวอยู่อะ่ะโอเคเดี๋ยวเราขุดไปก่อนตอนนี้ผมต้องการห้องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆด้วยตอนนี้ต้องการห้องสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้เราต้องปิดไว้เนียครับเพราะผมต้องการแค่นี้แค่ข้างหน้า เดี๋ยวเราค่อยดูแล้วกันผมจะสร้างออกมาเป็นแบบไหนจึ๊บจึ๊บจึ๊บคิดว่ามันน่าจะสวยนะแต่มันจะสวยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ด้วยเดี๋ยวเราต้องการถ่านจานวนเยอะด้วยครับเพราะว่าเราต้องเอามาเผาไอ้พวกหินพวกเนี้ยอืมเพราะว่ามันเราไม่มีไงเราไม่มีหินเรียบนะครับเราต้องการหินเรียบในการสร้างด้วยเพราะว่าหินเรียบเรา px ขุดหินเรียบเรามัน <c oughs> มันมาฟิวชั่นกับไอที่เราใช้อยู่แล้ว <c oughs> คือประเด็นเข้าใจว่ามันมาฟิวชั่นกับอันที่เราใช้อยู่อะ มันก็เลยหายไปแล้วครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปทําเตาเผาโดยการคราฟขึ้นมาใหม่ตรงนี้แหละนี่ขุดไปเลยอ่ะพื้นต้องเอาใส่เป็นนี้แล้วโอเคอ่เพิ่มไปอีกหนึ่งบล็อกแล้วกันปึ๊บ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 ,บ,บแล้วก็จะข้างหน้าใช่ไหมอันนี้กี่บล็อกวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคหกหกบล็อก อันนี้ก็ทําไปปุ๊บอันนี้ถ้าเรามาครา่างนี้ได้ไหมไม่ได้แหละนึกว่ามันจะออกมาเป็นบล็อกอะไรสักอย่างเออโอเคงั้นเราก็ขุดด้านหน้าเลยครับอันนี้เราจะขุดไปเพิ่มไปประมาณสักห้าบล็อกแล้วกันอืมผมต้องการขุดไปอีกห้าบล็อกเพราะว่ามันต้องมีตรงที่ยืนใช่ไหมยืนยืนรอรถไฟแล้วก็เอ,อ่อเป็นที่ที่แบบลางรถไฟอยู่ข้างล่างอืมเพื่อไม่ให้เราโดนรถไฟชนอย่างนี้โอ้เฟี้ยวอะ <c oughs> คิดแล้วเฟี้ยวทันทีเลยอ่าโอเคอน,นี่เจอถ่านเยอะมากว่ะไม่คิดจะเจอเพชรบ้างเลยแหละนะขุดไม้อย่างงี้เจอเพชรหน่อยก็ดีอน,นี้ก็เจอแต่ถ่านจังเลยแต่ไม่เป็นไรอะถ่านเราต้องการเยอะพอดีครับก็เฟี้ยวเหมือนกัน <c oughs> โอเคถ่านเรามีเยอะด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาโต๊ะครัฟมาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาไม้มาเพิ่มด้วยอืมเพราะว่าไม้มันต้องการใช้เยอะมากอะ ใช้ในการคราฟของแล้วก็ใช้ทําหีบอะไรพวกนี้อเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ข้างในก่อนเอาเด,เดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ปิดช่องอขอเอาท็อตมาไว้อีกข้างหนึ่งโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปเอาไม้มาด้วยไม้เดี๋ยวเราไปขุดมันไม่ใช่ไปขุดดิไปตัดข้างๆตรงไหนดีอะไม้นี้ไปตัดข้างๆตรงเออตรงฟาร์มไก่ก็ไนดะ้น่าจะได้นะฟาร์มไก่โอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้ที่ฟาร์มไก่สักแป๊บนึงครับ เอาสักสิบยี่สิบอันก็น่าจะพอแล้วอืมยี่สิบอันน่าจะพอเดี๋ยวเรามาลองสร้างดูในบ้านเลยเดี๋ยวเราลองกันไปไปหาตัดไม้มาเพิ่มก่อนับอืมเอ้าชิบหายแล้วมืดเดี๋ยวนอนก่อนนอนแป๊บหนึ่งโอเคขอตื่นเช้าก่อนนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อนนะไม้จ๋า อันนี้ผมว่าน่าจะใช้เวลาในการสร้างเยอะนะเออนานด้วยผมว่าต้องใช้เวลาในการสร้างนานแน่นอนน่าประมาณสักสิบพาร์ทได้นะสิบพาร์ทสิบพาร์ทเลยแหละนานไปหรือเปล่าสิบพาร์ทโอ้โหเยอะนะสิบพาร์ทเลยล่ะจะดีเลยสิบพาร์ทเลยนะอืมน่าจะใช้เวลาสร้างเยอะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาทําฟาร์มไอ้ขนมปังให้เสร็จก่อนด้วยเพราะมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากครับเพราะตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้วใช่ไหม มีฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เรามีอาหารไม่จํากัดแล้วเราต้องเรามีทุกอย่างแล้วครับตอนนี้เราเหลือแค่คือมันหมดอะไรจะสร้างแล้วอ่ะอืมเราก็จะมาสร้างเมืองเล่นกัน <c oughs> เราจะมาสร้างเมืองไปเรื่อยๆให้มันใหญ่ๆไปเลยนะซึ่งบ้านนี้ผมก็จะเอาเป็นแบบบ้านแบบคลือหาดบ้านคนจนบ้างบ้านคนรวยบ้างอะไรประมาณนี้ปนกันไปอืจะมาลองดูว่าเราจะสร้างเมืองออกมาเป็นแบบไหนนะครับโอเคปะเดี๋ยวเราไปสร้างเมืองกัน,กนต่อ ข้างล่างนี้ก็ได้ใช่ไหมอดไปลงอย่างรวดเร็วมึงมาไงเนี่ยอะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้วมบี้นี่ตบตายโอเคครับคาบกล่องก่อนเอ้ยไม่ใช่ดิคาบโตคาบโตคาบก่อนแล้วก็เสิ่งที่เราต้องการก็คือโตเผาจํานวนเยอะเนะเพราะว่าเราต้องการหินจํานวนเยอะเหมือนกันแต่ว่าเรากลัวเกงกลัวที่ฐานเราจะไม่พอ ว่าฐานเรามีจํานวนน้อยโอเคเรียบร้อยแล้วสร้างขึ้นมานะครับเราก็จะมาแบ่งด้วยปึ๊บปึ๊บน,นี่ก็แบ่งปึ๊บอันนี้ก็แบ่งด้วยปึ๊บอันนี้ก็แบ่งออกไปเรียบร้อยจากนั้นเราก็มานั่งทําของเราต่ออันนี้คือห้องสถานีรถไฟโอ้โหอย่างฟิวฟ้าวอะ่ะขนาดสถานีรถไฟยังล้ําขนาดนี้แล้วอะ่ะ อืมยั่งใหญ่ขนาดนี้แล้วเราจะมาทําเส้นทางรถไฟนะครับซึ่งมันต้องใช้เหล็กเยอะใช่ไหมมันค่อนข้างจะต้องใช้เหล็กเยอะด้วยครับเราต้องทําไงดีเปลี่ยนงบประมาณเหล็กเป็นงบประมาณเลยดีว่ะเอาเป็นยังไงดียะเออมันต้องใช้งบประมาณเยอะแน่นอนเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะทําทางน้ําด้วยเออทางน้ํานี่เราจะสร้างบนบกเออเราจะไม่ทําใต้ดินเราจะทําเป็นแบบว่า เป็นน้ําอ่ะเออเป็นเรือพายเอาเป็นคลองนะครับแล้วก็ใช้แบบเรือในการเดินทางโอ้โหคิดแล้วมันยิ่งใหญ่นะคิดแล้วมันยิ่งใหญ่แต่ไม่รู้จะไอคนทาเนี่ยมันจะทําได้หรือเปล่าคิดแล้วยิ่งใหญ่มากโอเคครับตรงนี้ก็ขุดตรงนี้ไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ,บตรงนี้ผมจะอเป็นตรงลงนะตรงลงมาตรงนี้ก็จะมีสถาน,นีรถไฟสองอัน โอเคประมาณนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับประมาณนี้เนาะแล้วก็มีเดี๋ยวเอาตรงนี้เป็นตรงกลางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ,บโอเคอันนี้ปิดไปอย่างนี้ปะ่ะก็ได้นะเดี๋ยวขอทุบไปนี่ก่อนปึ๊บแล้วก็ทําเป็นบันไดขึ้นมาสี่อันฟึ๊บเรียบร้อยครับนี่ก็เป็นอะไรที่จับแมวแล้วเฮ้ยผมว่าอเอาอีกช่องหนึ่งเป็นเล่นมินิเกมไหม เดี๋ยวไว้อีกช่องหนึ่งจะเล่นแต่มินิเกมอะไรเงี้ยก็เฟียวนะเอาอีกช่องหนึ่งเป็นเล่นมินิเกมเอาอีกช่องหนึ่งเป็นแบบเล่นเอาชีวิตรอดแบบเอาชีวิตรอดพวกเล่นมอสอะไรประมาณนี้เออก็ดีเหมือนกันนะโอเคโอเคงั้นเอาจะตามนี้ดีกว่าโอ้ผมผมเพิ่งค Lust ิดคิดออกเลยเมื่อกี้เออเดี๋ยวผมจะเอาอีกช่องหนึ่งนะครับช่องหนึ่งไปติดตามกันด้วยนะครับก็คือเป็นช่องที่เอาไว้เล่นมินิเกมกันดีกว่าเนาะเออไว้เล่นมินิเกมกันนะครับก็มีมินิเกมอะไรก็จะไปลงช่องนั้นส่วนเอาชีวิตรรออดเาจะ่ลงงในนนชี้แท เป็นไงมีสองช่องให้ติดตามอ๋อสองเช่นสอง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 เส้นทาง <c oughs> พูดแล้วติดอ่างทลยไปวะเนี่ยโอเคอ่าตรงนี้เราก็ขุดไปครับซึ่งช่องนั้นก็จะลงเอ่อวันเว้นวันไม่ได้ลงทั้งวันไม่ได้ลงทุกวันเหมือนช่องนี้นะครับซึ่งช่องนั้นเนี่ยผมจะลงแบบวันเว้นวันอย่างเช่นลงจันทร์พุธสุขอย่างเงี้ยนะครับเป็นจันทร์พุธสุขแทนอืมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะช่องนั้นอะ ติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามโอเคเราจะมาเริ่มทำลรางรถไฟตรงนี้ใช่ไหมนี่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นทางรถไฟมาน,นี่ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางรถไฟกลับอะไรอย่างนี้เฟี้ยวไปเริ่มขุดกันเลยซึ่งเราจะได้หินด้วยไงประเด็นผมผมต้องการหินด้วยเออเราต้องการหินเยอะๆด้วยมันยังไงดีอะหินเยอะๆมันดีไงเออผมต้องการ เราจะได้เอาหินไปสร้างบ้านด้วยครับเอาหินไปสร้างบ้านอืมก็เฟี้ยวเหมือนกันจุ๊บจุ๊บจ๊บจ๊บโอเคเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นสถานีแรกของเรานะครับโอ้โหพูดแล้วมันจำแมวซะจริงๆเดียวสถานีรถไฟมันต้องมีเสาค้ำบ้างนี่เสาคำ้ำเสาคำ้ำขอคาบกันขอคาบเสาค้ำกันเออให้มันเหมือนจริงไงเออเหมือนจริงนิดนึงเดี๋ยวๆมันติดกันไป ต้องขยับมาอีกบล็อกหนึ่งปึ๊บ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 อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ครับเสาคำ้ำโอเคเสาคำ้ำโอ้โหจะสร้างล้ําไปไหนเดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนอย่าพิ่งอึง้งอย่าพิ่งอึง้งหลายคนบอกกูไม่อึ้งกับมึงเลยพี่อ่าโอเคนี่ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับเอ่มอันนี้วางไปเลยปิดชึบก็มีหินเผาเสร็จยัง เผาช้าจังวะโอเคเรียบร้อยแล้วตรงกลางเราจะกั้นด้วยเออนี่นะครับสลับสลับเนาะกั้นด้วยสลับเอาผมต้องการกั้นด้วยสลับจะดีไหมจะดีไหมถ้ากั้นด้วยสลับจะดีไหมวะก็ดีนะเป็นสองเส้นทางไงอือก็น่าจะดีนะครับโอเคปะเดี๋ยวเราไปทำอือันนี้ปิดไปอ่ะขุดปีกบล็อกหนึ่ง เอาไปอีกช่วงแขนหนึ่งอันนี้คือหนึ่งช่วงแขนนะครับขุดไปจนสุดแล้วก็หนึ่งช่วงแขนเอาไปอีกหนึ่งช่วงแขนหนึ่งแล้วก็จะถึงทางโคง้งแล้วก็จะโค้งไปสู่เมือง n อ c นะครับก็ก็เฟียวนะเออก็เฟียวนะเออก็ชอบอะ่ะเออมันมันมันจา้าบดีมันต้องการทำมานานละลางรถไฟใต้ดินโอ้โหเฟียวฟ้าก็เลยทีเดียวเชียวโอเคอันนี้มีมีเหล็กนะครับเหล็กเราจะขุดไปไว้เลยเพราะว่ามันต้องการใช้เหล็กเยอะเหมือนกัน ืผมต้องการใช้เหล็กเยอะเหมือนกันถึงจะมีเครื่องปั๊มเหล็กแล้วก็ต้องการอยู่ดีเพราะว่ามันมันใช้เหล็กทํารางรถไฟเยอะไงอืมแล้วก็ต้องการทองด้วยไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทองตอนนี้เราอยู่ที่ว1 1สิบเอดนะครับซึ่งเป็นวายที่เจอเลสสโตนกับทองแล้วก็เหล็กอีกแล้วก็เพชรง่ายๆแหละชื่อหรือเปล่าไม่รู้อ่ะค่อยๆขุดไปก่อนอ่ะผมว่าเอาเดี๋ยวพาร์ทนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะก็ไม่พาร์ทหน้าก็จะลืมกดติดตามดกดซับสไครต์กันด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อย เดีนะ๋ยวเจอกันใหม่หพาร์ทหน้าผมเดี๋ยวพาร์ทหน้าเรามาสร้างเออ่รางรถไฟแล้วต่ออย่ามาอย่างนี้สิเอ,อ็นเดอร์แมนโอเคนะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะครับแมนคาร์ฟเซิร์ฟอัลมานะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใครสนใจเข้าไปเล่นได้นะจะโอเคบา,บายบายไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเฮ้ยต้องสร้างมันต้องเฟี้ยวอ่ะอืมพูดคำเดียวได้มันต้องเฟี้ยวจริงๆไม่เฟี้ยวไม่ได้แ <c oughs> จ่มขนาดนี้สวัสดีเพื่อน